ขอความงอกงามในธรรม ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททุกๆท่าน ที่ฟังรายการธารธรรมทางสงบ ในค่ำคืนนี้ ก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ ซึ่งเป็นปีใหม่ไทยนะซึ่งตรงกับวันที่ ตอนนี้วันที่สองละนะวันที่สองเดือนสี่เหนือ คืนสิบสี่ค่ำ ปะท่อตะวาเนี่ยก็ม่วนกัน ได้มีการ เฉลิมฉลองกันตั้งแต่แต่คืนวันที่สามสิบเอ็ด เลยเที่ยงคืนไปเขาได้สวัสดีปีใหม่กัน นี่เป็นหลักของสากล แต่ถ้าเป็นปีใหม่เมืองแต่เนี่ยมันปุ่น เมษายนวันไหนญาติโยมนั่นปีใหม่เมืองแต่ แต่นี่ก็เขาอาศัยว่า เขาอยู่ได้ร่วมกับ ชาวโลกกันนะเขาก็จะเป็นต้องอาศัย เสียงส่วนมาก แต่ถ้าเหตุหอยเจียงใหม่เขาเนี่ยมันใจมันจะปีใหม่เจ้า ปีใหม่เขาเป็นปีใหม่เมืองเป็นเป็นปีใหม่เมือง ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านพระครูสมุวิสุวัตสุวัจโจเจ้าอาวาสวัดฝายหิน ที่ได้นำเอาพระสงฆ์เอามาออกอากาศ เนื่องจากว่าการไปเทศไปอย่างหลายๆเตื้อหลายๆหนแล้วบางทีมันก็ไปไหนไกล แต่ก็อาตมาภาพหลายปีก่อนละ เวลาไปจัดรายการนี่นั่ง รถไป อ่าซึ่งคนขับรถของหลวงพ่อพระครูปริยัติอนุศาสตร์นั่นก็คือ ลุงเลิศกับปีน้อยนะ <laughs> ไปจะขับรถไปส่ง ไป สถานีวปทพ่องสถานีเสียงสามยอดพ่องสถานี ฐานอากาศพ่องสถานีไอ้ ไอ้อย่างก็สถานีแห่งประเทศไทยน่ะนะฮะ แต่ตอนนี้ก็วปทแห่งประเทศไทย แต่ไม่ได้ว่าจะเป็นละเอาเอาส่งแค่ เอาส่ง ไลน์ส่งอย่างไปเอาอย่างเงี้ยอย่างอัดอย่างเงี้ยนะอยู่ในห้องอัดบันทึกเสียง แล้วก็ส่งไปตามคอมพิวเตอร์ส่งไปตามไลน์แล้วก็ออกอากาศ ในญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเขาได้ข้อคิดว่า ความเจริญของบ้านเมืองเนี่ยมันมาติ๊กติ๊กบ่หยุดบ่หย่อน เขาบ่สามารถที่จะห้ามปรามได้ บ่ให้มีการเจริญก้าวหน้าบ่ให้มีหันบ่ให้มีนี้มันมีไม่ได้ละ ห้ามมาได้ละมันต้องมี ความเจริญรุ่งเรืองเหล่านี้นะ เขาบ่สามารถที่จะ วัดค่าได้ ว่าเจริญละมันได้อย่างขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่นประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย เปิ้นเจริญขนาดเลยบ้านเปิ้น บ้านเปิ้นเมืองเปิ้นยุโรปเนี่ย แต่ความเจริญนั้นแฝงไปด้วยความโหดร้าย ผลิตอาวุธปืนผลิตอาวุธอย่างมาฆ่าคนอย่างต่างๆนานาเหล่านี้ คำว่าความสงบเนี่ยนะ สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ในทัศนคติของฝรั่งมันว่าสงบในลักษณะอันนี้น่ะคือมีสงคราม ถ้าบ้านเมืองมีสงครามนี่ก็อยู่ได้นะเป็นว่าอันนะ แต่บ้านเฮาไม่ใช่ พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าความสงบนั่นหมายถึงสงบจิตสงบใจ ไม่ได้สงบว่ามีสงครามนะถ้าจิตใจทุกคนเกิดความสงบมีเมตตาธรรมเนี่ย บ้านเมืองก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ ถึงมื้อถึงวันในห้องมันจะได้สงบแบบนี้นะ จิตใจวุ่นวะวุ่นวายน่ะ จะเป็นบอกว่าพระสละมิทังภิกขเวจิตตังอาคาตุเกหิอุปกิเลสีอุปกิริทังเนี่ย จิตใจคนเฮาเนี่ยมันจะมีความ เขาห้องอย่าง เพียวพราวเป็นบางครั้ง ความทุกข์เป็นบางครั้งมาเยี่ยมเยียน เฮาบ่สามารถจะยับยั้งสิ่งเหล่านี้ได้ ความทุกข์ทั้งหลายทางปวงอย่างเนี้ยนะมันเป็นแขก แขกมาเยี่ยม มาเยี่ยมมาเยียนเฮา มาให้ความ ทุกข์ผ่องให้ความสุขผ่องข่าวดีผ่องข่าวร้ายผ่องอย่างต่างๆนานา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตลอดระยะเวลาสามร้อยหกสิบห้าวันสามร้อยหกสิบหกวันเนี่ย เราจะต้องใคร่ครวญดูกันว่า อันหยังพ่อง ที่ทำให้เราได้ผิดหวัง ที่ทำให้เราได้ผิดพลาด อะหยังทำให้เราสมหวัง บทเรียนที่ผ่านมาเนี่ยก็กลายเป็น บทเรียนที่มีคุณค่า มีคุณประโยชน์ เพราะที่ผ่านมาเนี่ย เราจะต้องเข้าใจแล้วว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราทำลงไปเนี่ยมันถูกต้องก่อน หลักในทางพุทธศาสนาและธรรมคำสอนพุทธศาสนา พุทธเจ้าเปิดวางหลักไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง ฝรั่งในญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ฝรั่งเนี่ย เปิ่นยอมรับเลย ยอมรับทฤษฎียอมรับ หลักคำสอนพุทธศาสนา พระเจ้าวางหลักไว้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย แม้กระทั่งสุขภาพร่างกาย พระองค์ทรงตรัสว่าอภยาอาย พระองค์ทรงตรัสว่า โภชเนมตัญญุตา รู้จักประมาณในการกินอาหาร อันนี้ก็คือเป๋นก๋านลดความอ้วนไปละ ลดน้ำหนักละ ก๋านฮู้จักประมาณในก๋านกิ๋นอาหารนี่เป๋นเรื่องตี้สำคัญมากเลย เฮาสังเกตดูให้ดีก่ะ หนึ่งนาทีคนต๋ายด้วยอุบัติเหตุเจ็ดคน แล้วเฮายังจะเป๋นหนึ่งในสิบ หนึ่ง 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 หนึ่งในเจ็ดก่อ เจ็ดคนนะหนึ่งนาทีเลยญาติโยม และยิ่งอาหารฟาสต์ฟู้ด อาหารต่างประเทศ อาหารต่างบ้านต่างเมืองมา โอ้โห มาเยอะแยะเลย ถ้าอยากจะรู้ว่าไผเจ็บไผเป็นไผเป็นอย่างไรเนี่ย ไปปุ่น ไปโรงพยาบาล ลองไปโรงพยาบาลดูว่าเกิดอะไรอย่างขึ้นพ่อง คนยังหมดงามเลยญาติโยม อันนี้คือปลายเหตุละ ปลายเหตุแท้ๆเลย พระพุทธเจ้าเปิ้นได้วางหลักของสุขภาพ สองพันหกร้อยกว่าปีแล้ว ปัจจุบันคุณหมอต่างๆนานาเปิ้นออกมาให้มีการ flushing อะไรนะ flushing คือหมายถึงอดอาหาร เจ็ดวันอดอาหารเตื้อหนึ่ง ตั้งแต่หัวค่ำจนถึงปุ่นแปดโมงเก้าโมงของวันวันใหม่ ตั้งแต่หลังเที่ยงสิบห้าชั่วโมงอ่ะ อ่ะสิบเจ็ดชั่วโมงมันจะสิบห้า แต่เรามาลองพระพุทธเจ้าพอแล้วพระพุทธเจ้าเป็นเป็นเขาอดกี่วันล่ะ พระพุทธเจ้าเจ็ดวันนี่คือมาเข้าวัดฟังเทศน์ฟังนั้นถือศีลแปด วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ศีลแปดของเจ้าบ้าน ถ้าเฮาปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้เนี่ย มันจะเป็นน้ำไปฟาดสิ่งฟาดเชิงแล้ว อดอาหารสิบเจ็ดชั่วโมง ตั้งแต่เที่ยงจนถึงคืนรุ่งอรุณขึ้นวันใหม่ ถึงจะกินได้ อะไร อันนี้แหละญาติโยม ง่ายๆ เพราะฉะนั้นหลักคำสอนในทางพุทธศาสนาเนี่ยนะ เป็นคำสอนที่มีความสมบูรณ์ในตัว กฎหมายอาญา กฎหมายแพ่ง กฎหมายทุกอย่าง ขมวดแล้วอยู่ในกรอบของศีลห้า ธรรมห้า ศีลห้าธรรมห้านะคือกรอบของกฎหมาย ความเมตตาธรรม ไม่ได้หลีกเลี่ยงไปไหน การฆ่าแบบไหน กฎหมายเป็นดังวางแล้วอย่างไร องค์ประกอบอย่างไร การฆ่าในทัศนะของกฎหมายของของของศีลธรรมก็เหมือนเดียวกันเลย มีเจตนา มีอกุศลที่จะละเอียดกว่ากฎหมายกัน เจตนาที่จะฆ่า รู้เห็นเป็นใจ นะผิดนะคนนั้นก่อน รู้เห็นเป็นใจ อย่างพระสงฆ์เวลาจะไปฉันพระอาหารฉันเนื้อฉันอย่างเนี้ย ถ้าพระสงฆ์มาหูมาหันนี่ก็เป็นอย่าง เพราะไหนๆก็ถึงเป็นอาหารละ ไหนๆก็ถึงเป็นอาหารละ มาจะเป็นอย่างอื่น ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าเป็นเป็นเสด็จ ที่พระเจ้าอุเทน และนางสามาวดีเนี่ย ได้รับ การรับใช้จากนางมาคันธยา ว่าขอทำอาหารอันประณีต ถวายพระพุทธเจ้า กับเหล่าภิกษุสงฆ์ ด้วยการเอาไก่มาเนี่ยนะญาติโยมไก่นี่แล่มาเป็นชิ้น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  แล้วเอามาให้นาง สามาวดี ปรุง นางสามาวดีปรุงถวายพระภิกษุสงฆ์ พระภิกษุสงฆ์ก็อาหารอร่อยนี่เป็นว่าอาหารอันประณีต โอ้แถมประมาณกะ บอกว่าพระเจ้าอุเทนเนี่ยสั่งเอา ทำ อุตริพังโคคำแกงไก่เนี่ยถวายพระองค์ เอาไก่มาขังอยู่ในกรงเนี่ยนางสามาวดีวู้มาได้เนี่ยมาได้ เขาบรรลุธรรมโสดาบันละนางมังคลิยาก็ไปแจ้งไปกล่าวคล้ายปลายสีครับ พระเจ้าอุเทนโอ้ปเป็นเรื่องละ แต่ก่อนพระพุทธเจ้ามานี่ต้องทำกับข้าวอันปาณีต จนกระทั่งพระองค์บรรจุทรงยกย่องว่าเอออาหารอร่อยอาหารดี แต่นี่บอกให้สามสิ่งเสด็จปีนี่ไม่เงี้ย โอ้ยมาขี้ค้านที่ว่าไปพุ่น เพราะนั้นอาหารน่ะนะ อาหารการกินน่ะนะ พระสงฆ์เนี่ยบ่ได้รับรู้ในการฆ่า บ่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ก็บ่มีความผิดละ มีหลายคู่หลายคนถามอาตมาว่า สมัยครั้งพุทธกาลเนี่ยพระสงฆ์เนี่ย เป็นฉันเนื้อก่อน ตอบว่าฉันกะ ถ้าพระสงฆ์มาฉันเนื้อ แล้วเทวทัตเอาข้อมูลที่ไหนมา ของพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติ วินัยว่าห้ามพระภิกษุสงฆ์ฉันเนื้อ ก็แสดงว่ามีการฉันเนื้ออยู่ พระเจ้าก็บอกว่าโอ้บ่ได้ อีมันอีมันลำบากเจ้าบ้านเจ้าบ้านเป็นข้ามาแล้วลูก อาหารมันสัตว์เหล่านั้นมันตายละ เพียงแต่อาหารมังมังสะสิบอย่างแล้วนะที่เป็นบ่ให้ฉัน นอกนั้นฉันได้ นอกนั้นฉันได้ เพราะฉะนั้นกฎหมายกับศีลเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันนะ ผิดกฎหมาย มีการจำมีการ ปรับ มีการมัดจำมีการริบทรัพย์ มีการติดคุก เฉพาะชาตินี้นะ แต่ผิดศีลธรรมน่ะ นอกจากจะติดคุกติดตารางติดอย่างไรยังข้ามภพข้ามชาติ ไปถึงชาติหน้าปุ่น ติดสอยห้อยตามอะ อย่างพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยฆ่าพ่อฆ่าแม่ในในในอดีตกาล พ่อแม่ตาบอดถึงสองข้างมาหัน มานพหนุ่มคนนี้ที่เป็นพระโมคคัลลานะเนี่ย ก็เลยแกล้งเป็นโจรมาปล้น แล้วก็จะฆ่าพ่อฆ่าแม่ แล้วพ่อแม่ก็บอกว่าลูกเอ้ยหนีไปเถอะ มาต้องห่วงพ่อห่วงแม่ละ พ่อแม่ตาบอดพ่อหาอย่างกับหันจะอยู่ได้จะอยู่กับลูกได้กี่วันล่ะแล้วก็ฆ่าพ่อฆ่าแม่ตาย เกิดมาแถมชาติหนึ่งมาเป็นพระอัญญาโกเป็นพระโมคคัลลานะจะอัญญาโกเนี่ยเป็นพระโมคคัลลานะก็ถูกโจรฆ่าละ แม้ชาติก่อนจะเป็นคนดีมีอ่ามันก็เป็นเป็นชาตินี้จะเป็นคนดีมีศีลธรรมก็จริง แต่อดีตชาติเนี่ยนะหลายชาติเนี่ยได้ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ได้ทำร้ายได้ทำร้ายพ่อทำร้ายแม่เนี่ย บาปกรรม บาปกรรมที่ติดมา เพราะว่ากฎหมายกับศีลธรรมเนี่ย มันใกล้เคียงกันก็จริงแต่กฎหมายเนี่ย มาได้ข้ามภพข้ามชาติ มาได้ข้ามภพข้ามชาติ อาหารชนิดนี้ขโมยมา ลักของเขามาลักของโจรก็มีความผิด กินไปแล้วมีความผิด แต่กฎ ศีลธรรมเนี่ย กินไปแล้วเนี่ยแล้วหูอยู่แล้วเนี่ยตายไปจะตกมรก เปิ่นมองไม่ถึงปุ้นเลยนะญาติโยมบัดนี้มองแต่หมูหน้าแข้งหัวเข่า บัดนี้มองอะไรอย่างน้อยๆมองไปจนสุดหูสุดสุดเส้นหูจันตา นี่พุทธศาสนา เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตลอดระยะเวลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฮาได้เผชิญกับปัญหาหลายหลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสาน ถูกน้ำท่วม ถูกพายุร้าย ถูกอะไรอย่างแถม แผ่นดินไหว ตึกถล่ม ปัญหาต่างๆนานาเหล่านี้ล้วนเป็นเป็นภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติที่เราไม่สามารถที่จะห้ามปรามให้มันเกิดขึ้นได้ เพียงแต่ว่าเราระงับยับยั้งบ่ให้มันเกิดตัวอันน่ะ ก็โดยการเราบ่ไปใจ๊ทรัพยากรธรรมชาติมาเป็นรองรับอารมณ์ ที่ผ่านมาเราใช้ทรัพยากรธรรมชาติรองรับอารมณ์เรา รองรับอารมณ์ อารมณ์มีความต้องการมีความอยากความหิวอย่างนี้ใครกินนั่นใครกินนี่ใครได้อันนั่นใครได้อันนี้แหละเกิดความอยาก เอาทรัพยากรธรรมชาติมาบำเรอตัวเก่า จริงๆและตามหลักของสากลโลกว่าทรัพยากรธรรมชาติ มีไว้เพื่อให้มนุษย์ได้บริโภค ใช้เมื่อมีความอยากมีความจำเป็นมีความต้องการ ไม่ได้มาสนองตัณหามนุษย์ หากมนุษย์มีความตัณหาทะเยอทะยานอยากได้ของธรรมชาติ ต่อของธรรมชาติออกมาพอร้อยครั้งพันครั้ง ก็บ่สามารถที่จะเพียงพอ กับความอยากของมนุษย์ได้ อันนี้แหละจึงเป็นปัญหาหนักที่สุดเลย ต่างบ้านต่างเมืองมันโดนหนักกว่าเฮากัน ประเทศญี่ปุ่นก็อเมริกาก็อเมริกานี่โดนหนัก พายุทอร์นาโดเลยญาติโยม มันหมุน หมุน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 ตึกเป็นหลังเลยนะปิวบนอากาศ เอออย่างไปล่ำไปเรือ ไปหันในภาพโอ้ตายละ ดีในเมืองไทยเราเนี่ย เมืองไทยเขายังเขาถือว่ามีพระสยามเทวาธิราช ประเพณีวิทย์ประเพณีวัฒนธรรมเก่าแก่ที่เป็นเลี้ยงผีปู่ย่ากาเลี้ยงผีเจ้าตี้เจ้าตังมีการสะเดาะเคราะห์มีการสืบชะตาอย่าไปหลงกลว่ามันมาใจมันเป็นของแท้ เป็นของจริง ปู่ย่าตาทวดเขาเนี่ยเป็นใจมาตั้งแต่สมัยไหนแต่ไหนแล้วเพียงแต่ว่าเฮาบ่มีความโลภมาครอบงำตราบใดเมื่อเฮามีความโลภมาครอบงำเนี่ย ประเพณีวัฒนธรรมนี่เจ๊งหมด ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ อยากดูเมื่อดูหมอก็ดีมีการปัดเคราะห์ปัดน้ำไปดูฮวงจุ้ยไปดูอย่างเนี้ยโบราณโบราณมันไม่ได้เก็บเงินเก็บทองหรอก ใผจะเป๋นผู้นำคน ใผจะเป๋นผู้นำหมู่บ้านเนี่ย ก็จะต้องเฮียนฮู้สิ่งเหล่านี้ ในหมู่บ้านหมู่บ้านนึ่งนะญาติโยม เปิ้นจะมีหมอดู เปิ้นฮ้องป้อเลี้ยง ป้อเลี้ยงนั่น ป้อเลี้ยงนี่น่ะ ป้อเลี้ยงคนนี้จะต้องเฮียนฮู้ อู้ง่ายๆ เป๋นภาษาพื้นบ้านล้านนาว่า เต็มปุ๋ม เต็มปุ๋ม แม่นอยู่ในปุ๋มเนี่ยแหละ เป่าเสกเวทมนต์ เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันมีมาก่อนละ ภูตผีปีศาจกาสิ่งอย่างนี้มันเกิดขึ้นมาละ เฮามาอาศัยเปิ้นอยู่ แผ่นดินทุกแผ่นดิน นัตถิโลเกอนามัตตัง ไม่มีที่ไหนที่ไม่มีสัตว์มันตาย สิงสารสัตว์ตายทับถมกั๋นร้อยปี๋ พันปี๋ หมื่นปี๋ แสนปี๋ ล้านปี๋ เฮาเป๋นมนุษย์เฮามาอยู่อาศัยเนี่ย บ้านของเปิ้น ตี้อยู่ของเปิ้น เฮามาอยู่ของเปิ้น เฮามาแป๋งเจ้าตี้เจ้าตาง แป๋งศาลพระภูมิ มันจะเป๋นอะหยังขึ้นมา เปิ้นแป๋งกั๋นแล้ว บ้านแต่ละหลังแต่ก่อน มาระยะหลังๆ นี่บ่ใค่แป๋งกั๋นละ เหินห่างกั๋น น้ำท่วม ตุ๊แต่ท่วมว่า โอ้ บ่เกยปะ บ่เกยปบ บนดอยอินทนนท์ น้ำท่วมอะญาติโยม ท่วมบนดอยมันจะว่าจากนี้ไปนะ น้ำนี่ไหลลงจากดอยอินทนนท์ลงมา โอ้โห จาวบ้านจาวจอง อำเภอแม่แจ่มเนี่ยน้ำท่วม อาตมาภาพก็ได้เอาข้าวเอาของขนมนมเนยอย่าไปแจกกัน จ้วยเหลือซึ่งกั๋นและกั๋น คนไทยบ่ได้ทิ้งกั๋น เนี่ยญาติโยม เฮาอยู่วิถีชีวิตนั้น เฮาอย่าไปน้อยอกน้อยใจ๋ ว่าอย่ามาตุ๊กข์แต๊ตุ๊กข์ว่า บ่ใจ้ญาติโยม ความตุ๊กข์บ่ใจ้เป๋นเครื่องหมายบ่งบอกถึงความบ่ดีของคน ความตุ๊กข์ยากเนี่ยนะ บ่มีสตุ้งสตางค์ บ่มีข้าวของนะ คนสมัยก่อนเปิ้นดูคุณธรรมเป๋นหลัก พุทธศาสนาเป๋นคุณธรรมเป๋นหลัก ส่วนมั่งมีศรีสุข พระพุทธเจ้าบอกกรรมเก่าอดีตชาตินะ จาติก่อนได้สร้างบุญสร้างกุศลหยังไว้เนี่ยนะ จาตินี้เลยเกิดมาเลยอะไรบริโภค ได้เกิดมาเป๋นลูกเศรษฐี ลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินอย่างเนี้ยนะ มาเกิดมาเป๋นบุญเป๋นกุศลของเปิ้น แต่เฮาเกิดมาจาตินี้นะ ถึงเฮาบ่ร่ำบ่รวย แต่เฮาก็สร้างคุณงามความดีไว้มาก ต้องสร้างไว้